สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะแม่หมอนะก็อยากจะมาอัปเดตเออพลังงานของพวกคุณเองเนี่ยแหละค่ะแม่หมอนะคะอยากจะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะพลังงานดวงชะตาของพวกคุณเนี่ยนะคะมีใครนะที่เขาเนี่ยนะคะเออเริ่มมีความรู้สึกหวั่นไหวต่อคุณอ่าถ้าอยากจะรู้นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะเราจะไปเปิดพลังงานแอบส่องคนคนนั้นกันเลยนะคะว่าใครกันนะที่ในช่วงในเวลานี้นะคะเขาเริ่มแอบมีความรู้สึกเริ่มมีความหวั่นไหวต่อคุณนะจะเป็นคนคนเดียวกับที่คุณเองเนี่ยนะคะก็รู้สึกหวั่นไหวกับเขาเช่นกันหรือเปล่านะถ้าอยากจะรู้นะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลย ให้ทุกๆคนนะคะตั้งจิตนะอธิษฐานนะคะส่งมายังไพ่สำรับนี้นะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะจะมีแนวโน้มเป็นคนเดียวกับที่คุณเนี่ยนะคะคิดไว้แล้วอยากให้เป็นหรือเปล่านะอ่า ใครกันนะที่เขานะคะเริ่มมีความรู้สึกแบบหวั่นไหวต่อคุณ The Hierophant อ่ะ The Empress Wheel of Fortune อ่ะ หกเหรียญอ่าเจ็ดเหรียญค่ะ และ The Tower ใครกันน่ะที่เริ่มมีความรู้สึกหวั่นไหวต่อคุณอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีอ่ะดูดูดูดีเกินกว่าที่คุณนะคะจะจะคิดว่าเป็นเขาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือหรือในทางกลับกันนะคะอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกันได้นะเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ดูดีดูดีคนนึงเลยอะไรแบบนี้เนาะในสายตาของเขานะคะ เออคนคนนี้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่ เอ่อคอยให้คำปรึกษาต่อคุณอะไรเงี้ยเวลาที่คุณมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณคุณมักจะคิดถึงคนคนนี้อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเอออาจจะมีความแบบมีคำพูดมีอะไรที่แบบว่าเออไม่ไม่ใช่แค่คุณนะแต่ว่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเออก็ก็ไปปรึกษาหารือกับเขาได้เช่นกัน อืมมี Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี The Tower ด้วย เอ่อคนคนนี้อ่ะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณอีกแล้วนะเออเป็นแฟนเก่าเป็นคนคุยเก่าคนรักเก่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ กับคุณไปอะไรแบบเนี้ย หรือหรือถ้าไม่ใช่จบความสัมพันธ์กับคุณนะ อ่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่ง เพิ่งจะจบความสัมพันธ์กับรักเก่าๆของเขาไปอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนอะเออเป็นเป็นเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะเออเนี่ยถ้าถ้าคุณรู้จักคนคนคนนี้เนี่ยนะคนคนนี้ละมีแนวโน้มที่ที่ที่เขานะคะจะมีความรู้สึกแอบหวั่นไหวต่อคุณในช่วงเนี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าคุณน่ะคุณคุณอาจจะเคยรู้จักกับเขาด้วยก็ได้นะพลังงานส่วนใหญ่นะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แรนดอมนะคุณอาจจะเป็นเป็นเป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วคือเหมือนกับว่ายังไงอ่ะ อาจอาจจะแบบห่างๆกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนกับว่าได้วนกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้คุณคุณอาจจะได้มาเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เขาอย่างเงี้ยเพิ่งเพิ่งจบความสัมพันธ์กับรักเก่าๆไปอะไรแบบเนี้ยเออแล้วคุณก็มาเจอเขามีมีความเป็นไปได้จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะคนคนนี้นะเออนี่แหละเขาเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าแอบแอบ อาจจะแบบช่วงนี้อาจจะรู้สึกแอบมีความหวั่นไหวต่อคุณอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าพวกคุณน่ะ มักจะชอบเออมาปรึกษาหารือกันอะไรแบบนี้เนาะเวลาที่แบบมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือต้องการคำแนะนำอะไรเงี้ยพวกคุณจะชอบมาคุยกันใช่ไหมเออชอบมาคุยมาขอคำปรึกษากันแล้วการขอคำปรึกษากันบ่อยๆกันคุยกันบ่อยๆตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้พวกคุณนะคะเกิดความหวั่นไหวได้หรือว่าจะเป็นตัวเขาเองอะที่เริ่มมีความรู้สึกหวั่นไหวต่อคุณได้ก็เออก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะอืม อันนี้แม่หมอจะขอแยกเป็น ยังไงเดียสองกรณีเหรอแต่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่อะเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แม่หมอขอมองว่าคนคนเนี้ย เขาน่ะเคยรู้จักกับคุณมาก่อนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอไม่ได้เจอกันคนคนเนี้ยเขาไปมีครอบครัวไปมีครอบครัวแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาได้จบความสัมพันธ์กับกับครอบครัวของเขาและหรือว่ารักอะไรเก่าๆของเขาเนี่ยแหละแล้วก็พอดีวันหนึ่งเนี่ยคุณกับเขาก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพอได้มาเจอกันก็เหมือนกับว่าคุณกับเขานะคะเออคุยกันบ่อยให้คำปรึกษาต่อกันบ่อยอะไรแบบเนี้ยเออแล้วมันก็เลยทำให้เขานะเกิดความหวั่นไหวกับคุณคนคนนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือในกรณีที่สองนะอันเนี้ยอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์มีมีเหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยกว่ากรณีแรก แม่หมออาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณคนรักเก่าคนคุยเก่าที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วแล้วก็คือได้กลับมาเจอกันใหม่แล้วก็ได้มาคุยมาปรึกษากันแล้วก็เลยเกิดเกิดความหวั่นไหวกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเอออะไรแบบนี้ก็เป็นได้อะคนคนคนนี้เนี่ยแหละค่ะก็ลองลองคิดดูนะเออว่าแบบในรอบตัวคุณอ่ะหรือช่วงนี้เจอกับเขาคนนี้หรือเปล่าคนคนนี้เนี่ยแหละค่ะเขากำลังแอบมีความหวั่นไหวต่อคุณเออความรู้สึกเริ่มเริ่มมาถ้าถ้าสมมุติในกรณีเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่านะความรู้สึกเก่าๆจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าถ้าไม่ใช่คนคุยเก่าแต่ว่าเป็นคนรู้จักแล้วเขาจบความสัมพันธ์เก่าๆไปเขามาเจอกับคุณเนี่ยเขาจะเริ่มเริ่มคิดว่าเออทำไมตอนนั้นเราถึงไม่ชอบเธอนะอะไรเงี้ยเออเธอทำไมถึงได้เพิ่งมาเจอกันทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวแบบนี้เอออะไรประมาณนี้ค่ะคนคนนี้แหละคือคนที่กำลังแอบมีความหวั่นไหวต่อคุณอยู่นะเออเป็นยังไงกันบ้างคะจะเป็นคนคนเดียวกับที่คุณเนี่ยนะคะคิดเอาไว้หรือว่าอยากให้เป็นเขาหรือเปล่าอ่าลองไปดูกันนะโอเคทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะ ขอให้สุขสมหวังในความรักทุกๆคนนะคะ ขอให้เจอรักดีๆนะเป็นรักเอ่อ ที่เรา คาดเออใฝ่เคยใฝ่ ใฝ่ฝันคาดหวังเอาไว้อะไรแบบนี้เออแม่หมอพูดอะไรของแม่หมอเนี่ย เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันเลย ขอให้รับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ อ่ะก็อาจจะมีนะคะ ชาวราศีกุมค่ะ มีชาวราศีธนูนะคะ และมีชาวราศีตุลค่ะอ่ะก็อาจจะมีนะคะ ชาวธาตุลมธาตุไฟอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อความกันบ้างดีกว่า เออเผื่อเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ จะมีข้อความอะไรอยากจะบอกกับคุณนะ มาดูกันเลย หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากบอกเขาก็ได้ แต่เขาเป็นคนแอบหวั่นไหวต่อเราอะเนาะ เออเขาก็น่าจะอยากบอกเรามากกว่าเนอะคะใช่ไหม อ่าโอเคมาดูกันเลย ขอห้าข้อความค่ะ จะใช่หรือไม่ใช่คนเดียวกับที่คุณคิดเอาไว้นะคะ คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะ อ่าข้อความแรกนะคะ เธอก็รู้อะไรคือเหตุผล อ่า อะไรกันคะ อะไรคือเหตุผล เหตุผลอะไร อยากให้เรื่องของเราเป็นจริง นี่ไง ข้อความนี้ค่อนข้างตรง ตรงต่อสถานการณ์ในคลิปมาก ความเฉยชาของเธอทำให้ฉันเจ็บ คุณไปทำเฉยชาต่อเขาหรือเปล่า จริงๆวันนั้นมันก็ดีนะ อ่า แล้วก็ข้อความสุดท้ายจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณอ่ะ ขอให้สุขสมหวังในความรักกันทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ เราพบกันใหม่นะสำหรับคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ